สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องยักษ์นะครับ ต้นสูงใหญ่ขนาดนะครับ ลำต้นนี่ก็ประมาณแล้วบักหนา10หนา12พุ่นแล้วบัดนี้ บักใหญ่แท้
ไหนลองเอาขามาเทียบดู
ๆวะ บ่ได้ฮอดปลายเล็บมันเบิ่งขากับลำต้น
ใหญ่เพราะอะไรคะ
เมื่อก่อนนี่เฮ็ดจังซี่นี่พาเพิ่นมาเบิ่งนี่ ก่อนเอาพวกเศษพวกใบไม้แห้งพวกซุ้มสิ่งทุกอย่างแหละกอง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 ร่วมๆกันไว้ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยหมักต้นมันของมันเองนี่แหละเมื่อก่อนเฮ็ดปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์หน่อกล้วยนะ เอามาสลาย พอมันเป็นดินจังซี่แล้ว ก็เอาหน่อกล้วยมาปลูก ตอนที่เอามาปลูกก็หน่อซะมีนึงบ่ได้บ่เล่นดอกไหนวะ นี่หน่อประมาณนี้ นี่ซ้ำแขนนี่แหละ หน่อที่เอามาปลูกแต่ปัจจุบันนี้นะครับบ่คันได้ติดเครือแต่ว่าต้นใหญ่ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งสูง
มีกี่ต้น เอาไว้
สามต้น
สามต้นยักษ์
แต่ว่า สามต้นยักษ์ก็เลยเหลือลูกมันไว้ข้างแม่มันอีกอย่างละหนึ่งต้น นี่บ่ นี่ ไงแท้ๆ
ไหนลองเขี่ยต้นนี้ดูดิ
คือกันเลยนี่บักจักเลยพูดนะ อยากเห็นปีเห็นลูกมันแท้ๆ
เอาขาไปเทียบ
โอ้ยมันเทียบบ่ได้ดอก มันใหญ่ แต่ประมาณนี้แหละ บ่เคยเห็นต้นกล้วยที่ใหญ่ปานนี้แท้ทั้งใหญ่ทั้งสูง เครือ ครับแล้วก็ เดี๋ยวคันมันติดปีติดเครือแล้วผมสิเฮ็ดอีกคลิปนึงให้เบิ่งครับรอติดตามด้วยครับเด้อ
สูงมาก สูงมากใหญ่มาก
สูงทั้งใหญ่น่ะ บัวขาวกับบัวขาวแล้วติด <laughs> บ่มีขาดแน่นอนนะรุ่นนี้